มาชมพูทวีปได้กลายเป็นจุดบรรจบของชนเผ่าหลายกลุ่ม อาทิเช่น ชาวอารยันและชาวดราเวียน ความเชื่อหลากหลายนี้ทำให้เกิดแนวคิดและศาสนาที่หลากหลาย รวมไปถึงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม แนวคิด ระหว่างชุมชนต่างๆ เพื่อนำไปสู่การสร้างระบบความเชื่อใหม่ๆ 2. ความสำคัญของวัฒนธรรมและจิตวิญญาณ ดินแดนชมพูทวีปเป็นแหล่งกำเนิดของอารยธรรมในลุ่มแม่น้ำสินธุ และมีความเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่ประมาณ 3,000 ปีก่อนคริสตศักราช รวมไปถึงแหล่งกำเนิดของศาสนาฮินดู พุทธ เชน และในความสำคัญทางด้านภูมิศาสตร์ ชมพูทวีปเป็นผลมาจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกของอินเดียที่ชนเข้ากับแผ่นเปลือกโลกยูเรเซียเมื่อประมาณ 10 ล้านปีก่อน จนทำให้เกิดเทือกเขาหิมาลัย ซึ่งเป็นอาณาเขตทางตอนเหนือทางทวีป และในขณะเดียวกันพื้นที่ทางใต้ของชมพูทวีปมีแม่น้ำที่สำคัญอย่างแม่น้ำคงคาและแม่น้ำสินธุ ที่หล่อเลี้ยงอารยธรรมในยุคโบราณ ในพระไตรปิฎกและคัมภีร์ทางพุทธศาสนาอื่นๆ ชมพูทวีปถูกอธิบายว่าเป็นดินแดนที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้และแสดงธรรม เป็นที่ที่มนุษย์สามารถเข้าถึงธรรมและการปฏิบัติธรรมได้ จึงถือได้ว่าดินแดนแห่งนี้มีความสำคัญเป็นอย่างมากต่อการ